ทุกคนอยากทราบไหมคะว่าตอนนี้พี่มาดามกำลังเดินเล่นอยู่ที่ไหน พี่มาดามอยู่ที่โครงการ Sirisara holiday resort ค่ะ โครงการเนี้ยเป็น private resort นะคะ จะต้องมีการ booking มาล่วงหน้าค่ะ ต่อคืนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ ฟังไม่ผิดแน่นอนค่ะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทต่อคืน แล้วก็เป็นราคาเฉพาะของที่รีสอร์ทเท่านั้นนะคะ ถ้าสมมติว่าจะจัด catering หรือว่าจะมีงานอีเวนต์ อันนั้นเป็น extra charge ค่ะ แล้วก็ที่เนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะจัดปาร์ตี้เป็น private group หรือว่าจะจัดงานก็ได้นะคะ ออกงานอีเวนต์แล้วก็ใช้สถานที่เขา หรือแม้กระทั่งคนที่เขาอยากจะมาถ่ายทำหนังละครค่ะ ตรงนี้เขาก็อำนวยความสะดวกให้นะคะ พี่มาดามชอบมากเลย เขามีความเป็นไทยมาก แล้วก็ที่ดินที่เจ้าของได้มาเนี่ย มีอายุมานานมากนะคะ เจ้าของเก่าเนี่ยเขาสร้างบ้านมาเป็นร้อยปีเลย เขายังเก็บรักษาบางส่วนไว้เป็นอย่างดีค่ะ และที่เนี่ยสามารถ access ได้สองทางเลยนะคะ ทั้งทางน้ำและทางบกค่ะ เขามีท่าเรือส่วนตัวเป็นของตัวเองด้วยนะคะ เดินไปตรงไหนพี่มาดามก็จะฟิน เพราะว่าเขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์ที่เขาทำโดยการรักษาวัฒนธรรมไทย แม้กระทั่ง prop เครื่องประดับต่างๆ ที่เขาใช้ในส่วนของห้องพักอาศัยหรือแม้กระทั่งการตกแต่งด้านนอกค่ะ ให้บรรยากาศของการอยู่บ้านเรือนไทย หรือว่าอยู่โรงแรมสไตล์ไทยๆสวยๆ ต้องลองมาแวะชมดูค่ะ